รถ 7 ที่นั่งราคาย่อมเยาผ่อนถูกๆ เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ Honda Brv 1.5 SV นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดโฉม Minor Change ปี 2021 นั่นเองนะครับ ราคาวันนี้เพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวรถจะได้เป็น 7 ที่นั่งรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะครับ ตัวรถคันนี้ได้เป็นสีเทาหรือสี silver metallic กระจังหน้าโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ล้อแม็กอัลลอยเป็นลายใบพัดสี two-tone ขอบ 16 นั่นเองนะครับ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังทั้งหมด 7 ที่นั่งเป็นสีดำตัดกับสีแดงเลือดหมูแบบนี้เลยนะครับ และในส่วนของคอนโซลด้านหน้าใหม่มากนะครับ หน้าจอกลาง touch screen มีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะถอยเกียร์อัตโนมัติ หรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ และเลขไมล์คันนี้นะครับใช้ที่ประมาณ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ 49,000 กิโลปลายๆนะครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction และเบาะนั่งแถวที่2นะครับ แถวที่3นะครับ เบาะใหม่มากนะครับ ยังแน่นยังตึงนะครับ ยังได้ในส่วนของแอร์เพดานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และยังไม่พอเท่านั้นนี่ยังได้ในส่วนของ rack ราวหลังคานะครับ สามารถติดตั้งนะครับใส่นะครับสัมภาระกระเป๋าเดินทางได้นะครับด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์กระยะถอยพร้อมกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กับราคาวันนี้เพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้น ซื้อสดไม่มีบวก VAT จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น และใครที่กำลังมองหารถสวยคุณภาพดีของแถมจะเต็ม ต้องที่นี่เท่านั้น